อุ้ยมาอีกแล้วตัวจ่ายแพงแล้วคูณ8 8,000ดีครับผม แล้วคูณ12เราแว่นออกต่ออีก แล้วคูณ17เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมซ่าน้ำ Songkran นะครับผม เดี๋ยวว่าจะลองเกมมาอยู่นะครับผมมีเกมใหม่เข้ามานะผมในค่าย PG นะผมว่าจะไปเล่นสักหน่อยนะฮะอัตราการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้เลย คร่าวๆแล้วผมคร่าวๆคร่าวๆเพราะว่าเกมนี้จากใหม่ๆกลายเป็นเริ่มเก่าซะแล้ว นะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า ลุยกันเลยดีกว่านะผมลุยกันเลยดีกว่า ลุยกันก่อนเลยดีกว่า ลุยกันก่อนเลยดีกว่า มาดิ และคูณ12โอเค เอายังไงครับผม ไม่มาไม่ออก ต้องไหลต่อจังหวะนี้ต้องไหลต่อไปครับผม แล้วคูณ5เป้ง172แล้วแว่นออกอีกแล้วคูณ10 900เอาสิเอาดิเอาดิ แล้วยังไงแล้วยังไงจังหวะนี้ยังไงแล้วคูณ14นะ คูณ17อุ้ยแต่เบาอยู่วะแต่เบาอยู่วะ เราต้องเล่นไปสูงๆแล้วมั้งเราต้องเล่นไปสูงๆแล้วมั้ง ต้องเล่นไปสูงๆแล้วมั้งเพชรจะไหลไม่หยุดเลยวะ อยู่ไหลไม่หยุดเลยนะคูณ23แล้วนะ เอาดีจะคูณ27แล้วเนี่ยจะคูณ27แล้วเนี่ย เกือบคูณ27
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลย เกือบคูณ27อ่ะ ใช้บอลไปก่อนเลย คูณ10ไป แล้ว คูณ7ไป ไม่ออก
สุดยอด
ไปครับผมมาครับผม มาแบบไหลๆครับผม และคูณ6เข้าไป อุ้ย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 เกือบเต็มแผงและคูณ10 12,000โอเคมาฟัก รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องโอเคมาฟักเลย โอเคมาฟักเลย โอ้ยมาอีกแล้วตัวจ่ายแพงแล้วคูณ8 8,000ดีครับผม แล้วคูณ12เราแว่นออกต่อ แล้วคูณ17เบาอยู่
สุดๆไปเลย
ไปต่อดีกว่าครับผม แล้วคูณ7เป้ง 2,170เบา มาจังหวะนี้แหละหนักหนักหน่อยแหละคูณ22เป้ง11แต่ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยอย่างเงี้ยถ้าจัดไม่ได้เรื่องได้ราวเลยนะ โอเคครับผมก็สำหรับใครเข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม ของจริง
สุดๆไป